สวัสดีจ้า วันนี้แม่จะมาทำน้ำพริกปลาทูโป๊ะยั่วๆจ้า ยิ่งกินกับผักอร่อยมากเลยจ้า มาทำกันเลยจ้า นำกระทะมาตั้งไฟและเปิดไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ปลาทูโป๊ะลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กลับทั้งสองด้านนะคะ ไม่ต้องเอากรอบมากนะคะ แล้วก็เตรียมเอาขึ้นมาคอยแกะก้างได้เลยจ้ะ เราก็มาเริ่มแกะปลาทูกันเลยจ้า นำพริกอ่อนพริกจินดา หอมแดงกระเทียมมาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นใส่กระปุกไว้นะคะ เครื่องปรุงที่ใช้ก็มีน้ำตาลปี๊บมะนาวรสดีและผงอร่อยน้ำปลานะคะ เทน้ำมันในกระทะที่ทอดปลาทูออกนะคะ แต่ไม่ต้องหมดนะคะ เอาไว้เล็กน้อยค่ะ เพื่อจะเอามาคั่วพริกอะค่ะ แล้วนำเครื่องพริกกระเทียมพวกหอมแดงพวกนี้นะคะ ลงไปในกระทะค่ะเอามาคั่วค่ะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็เอาฝาซึ้งมาครอบเพื่อความจะให้เขาหอมอะค่ะ มาเปิดดูกันนะคะ ว่าพริกใช้ได้ยังค่ะว่านิ่มแล้วหอมใช้ได้ยังถ้านิ่มๆอ่อนๆเป็นใสๆอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะนำพริกที่เราเอามาคั่วหอมๆลงมาตำได้เลยนะคะ เอามาลงเทที่ครกอะค่ะแล้วก็ตำกันได้เลยค่ะ สูตรแม่นะคะ แม่จะใส่ผงอร่อยลงไปเลยค่ะ ด้วยกันแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะพอตำให้เข้ากันแล้วก็นำเนื้อปลาทูที่เราแกะค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วเรามาปรุงนะคะ มีน้ำตาลปี๊บมะนาวแล้วก็รสดีเพราะผงอร่อยเราไม่ใส่เราใส่ไปแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาค่อยๆใส่นะคะปรุงให้ถูกใจเราอะค่ะแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่นะคะ อร่อยด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากกดติดตามแม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า